สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากินพิซซ่านะครับ อยู่ที่ เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ ตอนนี้ผมจะพามากินด้วยครับ พิซซ่าคอมพานีนะครับ และที่สำคัญตอนนี้เดอะพิซซ่าคอมพานีเขาเปลี่ยนโลโก้ใหม่นะฮะแต่ว่าเทือกป้ายเนี่ยเขายังเป็นโลโก้เดิมอยู่นะฮะนี่ฮะ แล้วก็ส่วนอย่างแก้วน้ำใช่ไหมแก้วน้ำเนี่ยนี่ครับโลโก้ใหม่นะฮะสวย นะฮะ แต่ว่านี่คือการ ออกมาทินเนอร์กับ ร้านอาหารหรู ราคา สบายกระเป๋าในห้างนะครับ ที่ร้านเดอะพิซซ่าคอมพานี นะครับ วันนี้จะพามากินนี่ครับ วันนี้ผมสั่ง พิซซ่านะฮะพิซซ่าเป็น ผมสั่งพิซซ่า นี่ครับ และเวลามากินพิซซ่าร้านนี้ทุกครั้งเขาก็จะให้จาน นะฮะเป็นแล้วก็มีที่ตักพิซซ่านะฮะ มีช้อนส้อมมีดนะฮะ ใครจะสะดวกก็ใช้มือไปนะฮะแล้วก็มีอย่างพริก แล้วก็มีออริกาโน่นะฮะ เดอะพิซซ่าคอมพานีนะครับพิกัดอยู่ที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับอยู่ข้างร้าน อากาศนะฮะร้าน อากาศปิ้งย่างนะครับ ส่วนด้านหลังผมก็จะเป็นร้านสเวนเซ่นนะครับ ร้านอยู่ตรงหัวมุมบันไดเลื่อนนะฮะ อยู่ข้างร้าน นี่ครับก็จะมีตู้คีบตุ๊กตานะฮะ นะครับร้านสวยงามตกแต่งสวยงามโดดเด่นกับตา นะครับ เขาบอกว่าจัดเต็มเมนูสุดคุ้มแลกได้ตามใจนะครับ กับ พิซซ่าใช่ไหม มีของทานเล่นมีเฟรนช์ฟรายมี chicken stick มีนักเก็ตมี หอมทอดขนมปังกระเทียมนะฮะ
เนี่ยตรงนี้ AIS มันก็ถึง
พิซซ่าคอมพานีนะครับ ราคาสบายกระเป๋า นะครับสดใหม่วันต่อวันนะครับร้านสวยนะครับราคาไม่แพง มาแล้วนะครับผมกับพิซซ่านะครับ อันนี้คือพิซซ่านะครับ Hawaiian นะฮะ แฮมชีสนะฮะเพิ่มชีสนะฮะถาดกลางนะครับ129 บาทนะครับ นี่ก็จะให้ กลิ่นหอมนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นพิซซ่านะครับ พิซซ่าแป้งหนานะฮะร้อนเลยฮะนี่ฮะ โอ้ ร้อนเลยว่ะ กลิ่นหอมนะฮะ กลิ่นฟุ้งเข้าจมูกไปนะครับ อันนี้ผมสั่งเป็น พิซซ่าฮาวายเอียนใช่ไหม ฮาวายเอียนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นฮาวายเอียนนะครับ เพิ่มชีสนะครับ ทำชีสนี่ครับฮาวายเอียน นี่ครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าซื้อกลับบ้าน หรือซื้อ นั่งทานที่ร้านร้อนๆเนี่ย แต่ถ้าผมว่า ถ้าอย่างผมเนี่ย ผมจะบอกอะไรให้นะรู้ไหมว่า ถ้าซื้อกลับบ้านนะฮะ ก็อร่อยคนละแบบนะฮะ แต่ว่าถ้าสั่งกินที่ร้านจะอร่อยกว่า และก็ร้อนกว่า โอเคครับ อันนี้ก็จะให้ อันนี้ขาดไม่ได้เลยเวลากินพิซซ่าเนี่ย นี่ครับ แป้งกรอบนะฮะ นี่ฮะ เพิ่มชีสนะฮะ โอ้
เห็นเนี่ย
เพิ่มชีสนะฮะ ผมว่าก็ยากหน่อยนะฮะ เพิ่มชีสนะฮะ นี่ครับพิซซ่า โอ้ พิซซ่า โอ้ ว้าว นี่ครับพิซซ่า เขาให้ มีประมาณ6ท่อนแหละนะ หมดชัวร์
มีน้ำอะไรก่อน
นี่ครับพิซซ่าซอส พิซซ่านะครับ สั่งกินที่ร้านอร่อยกว่านะครับ ร้อนดี แป้งกรอบนะฮะ ร้อนเลยว่ะ โอ้ ขอบกินยากมาก กลิ่นซอสพิซซ่า กลิ่นมะเขือเทศชัดเจนเลย นี่ครับ กินถ้าใครกินไม่หมดก็สามารถห่อกลับได้นะ นี่ครับ ก็บอกเขานี่ครับโอ้พิซซ่า แต่ว่าผมสั่งถาดกลางนะครับหมดแน่ครับ แต่ว่าไส้ขาดอีกแล้วนะฮะ เพิ่มชีสนะฮะชีสก็จะยืดนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่เพิ่มก็ จะยืดไปคนละแบบนะฮะ นี่ครับ โรยไม่ยั้งครับออริกาโน่ครับ
รู้สึกฟินมากเลยอากาศดี ไม่เคยมีอากาศแบบนี้เลย
มีทิชชู่ไว้ให้เช็ด ไว้เช็ดตอนเลอะเทอะ สวัสดีครับ วันนี้จะพามากินนี่ครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ อยู่ที่ร้าน สุขทุกวันนะครับ อยู่ที่แถวมะขามอำเภอ โขงกับมะขามนะครับนี่ครับ สั่งเป็นเส้นเล็กนะฮะเส้นหมี่เหลืองนะฮะ ใส่หมูเรียงผักแล้วก็ลูกชิ้นหมู นี่ครับ แล้วก็ ที่นี่เขาก็มีทั้งกาแฟชานะครับ ไข่กระทะด้วยนะครับอาหารตามสั่งก็มี นะครับ น้ำซุปก็สีออกเข้มข้นจัดจ้านดีครับ นี่ครับปรุง เพื่อเพิ่มความชอบ
สั่งน้ำไปเปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้สั่ง นี่ครับอันนี้ก็มีนะครับไข่กระทะ โอ้ฟันขโมงดีครับ ไข่กระทะก็จะใส่ หมูสับ กุนเชียงไส้กรอกแล้วก็หมูยอนะฮะไข่เป็นไข่มีเดียมแรนะครับ ชิมนะครับ
หลับตาไปเลย
อร่อย ลวกเส้น นิ่มดีครับ หมู
เออหันมายิ้มหน่อย ไม่เห็นหน้า
กินไม่คาวครับ แบบ เนี่ย คงเป็นลูกชิ้นหมูปั้นสดนะ ครับ
ไม่ได้แม่ไม่ได้สั่ง ไอเคนไม่ได้สั่งสั่งลูกอย่างเดียว
ไข่กระทะ สั่งไข่กระทะแล้วรู้สึกว่าอยากมีเตาไข่กระทะไว้สักอัน ลูกชิ้นปั้นสด ลูกชิ้นเด้ง เป็นกรุบด้วยครับ นี่ครับอันนี้พามากินไข่กระทะ นี่ครับไข่กระทะ โอ้มืออาชีพดีฮะ
จ่ายเอง
ไข่กระทะนะครับ ไม่ติดกระทะด้วยนะครับ
ไม่ต้อง
ไข่
ระบายหนังสือ
มีเดียมแร ใส่นี่ครับซอสมะเขือเทศแม็กกี้แล้วก็
แบบไหนอ่ะ มันมีนี่พันเบคอน ไส้กรอกธรรมดา
นี่
ข้าวเกรี๊ยวปลา
ไข่ ว้าว
ไส้กรอกไหนไส้กรอกชีส ไส้กรอกธรรมดา แบบนี้เหรอ เอาไปสั่งที่รถเอง
ไข่ไม่คาวดีครับ
ที่เคาน์เตอร์อ่ะ บอกเอากรอบ
ไข่มีเดียมแร
บอกเอากรอบๆครับ ค่ะ
แตกในปากเลย สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามาตะลุยกินอาหารอร่อยๆกันที่งานกระต่ายป่าพากินปีที่2นะครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่2นะครับ ผมกับงานกระต่ายป่าพากินนะครับ 28 พฤศจิกายนถึง 2 ธันวาคม 2 นี้ครับ ที่ลานกิจกรรมชั้นลานกิจกรรม outdoor นะครับ เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ แต่ว่างานนี้นะครับ มีอาหารร้านเด็ดจากจันทบุรีและก็ระยองนะครับ มากกว่า 50 ร้าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านบารมีหอยจังหวัดระยองนะครับ
ครับผม
มีอะไรบ้าง มีอะไรกินบ้าง
วันนี้มีจ้อปูแล้วก็ข้าวหน้าปูครับผม
จะปูอะไรข้าวหน้าปูกล่องเท่าไหร่
กล่อง250 บาทครับผม
250นะเนี่ย
นี่กล่องละ100ครับผม
เอาหอยจ้อครับ
ครับผม
เอาหอยจ้อนะครับ น้ำจิ้มบ๊วย
โอเคครับพี่ครับ
ฟรีตลอดกาล นี่ครับ
ครับ
ร้านแต่ว่าผมจะไปวันนั้นที่ผมจะไปกินที่ร้านจริงอ่ะ ที่ระยองอ่ะ คนเยอะมาก
แน่นเลยครับ
นี่ฮะนี่ฮะ อันนี้หอยจ้อเท่าไหร่ครับ
100เดียวครับผม
เดี๋ยวอ่ะเอา100เอาไป
ครับผม
เดี๋ยวข้างหน้าไปใหม่นะครับ
ครับผม
ต้องขออภัยที่ผมไม่สามารถเข้าไปกินที่ร้านที่ระยองได้ครับ
ครับผม
ครับ ขายดีๆนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรบ้าง อันนี้ทุเรียน
เป็นทุเรียนครับทุเรียนทอด
หมึกสามรสน้ำพริกผัดร้อยหมดเลย
ใช่ครับผม
แต่ยกเว้นทุเรียนยกเว้นทุเรียน120
ใช่จ้ะ
อันนี้กล่องเท่าไหร่
199ครับซี่โครงหมูกระโดดกำแพงครับ
เอา ครับ
ซี่โครงหมูกระโดดกำแพงนะ
ขายดีๆนะครับ ร้านนี้เคยออกรายการอะไรบ้างเอ่ย
โอ้โหเยอะแยะเลย
นะ
นี่เด็กดูดาราเพียบ
ดาราเพียบ จัดไป ได้เลย เดี๋ยวละ นี่ครับเดินมาข้างนอกเหงื่อแตกเลยครับ อันนี้กับหอยจ้อนะครับ ที่ร้าน บารมีหอยนะฮะชิมนะครับ อ๋อ อร่อย
เออร้อน
ร้อน อร่อย ฟันขโมงเลย กินร้อนๆเนี่ยอร่อย เหรอ
ขายไม่แพงนะ
นี่ครับหอยจ้อ
เอาเหรียญที่ไหน100อ่ะ
เนี่ย
มีอะไรอยากเทให้ไม่ซื้อมา มีอะไรมาขายมา
มีของกินร้านเด็ดจากจันทบุรี มีข้าวมันไก่ขาหมู ก็มีเนื้อย่าง เอาไหม
เดี๋ยวคืนนี้อีกรอบนึงบอกเดี๋ยวที่ปิดอะไรนะ
สวัสดีครับ
ครับ
มีอะไรให้กินบ้างครับ
มีเนื้อกับไก่ค่ะ
เนื้อไก่ เนื้อไก่ใช่ไหมเอานี่เนื้อเอาเนื้อครับ เนื้อไม้ละกี่บาท
15ค่ะ
เออเอาสองไม้ครับ
อันนี้เนาะ
ครับ นี่คือไก่ย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะไก่ย่าง
ครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อย่างนะครับเนื้อย่างใส่พริก นุ่มดี มันครับ
กินเนื้อเป็นด้วยเหรอ
เรื่อง มาละ15 บาท ขายถูก นี่ครับ อันนี้คือแต่ไม่ใส่พริก ป่ะ